นะไปต่อเรื่อยๆพี่น้อง นะปูนนะ ทางนี้แห้งแล้วนะแต่ว่า คงจะพรุ่งนี้แหละพี่น้อง ถ้ารถปูนมาเต็มที่พรุ่งนี้ถ้ามาไวอ่ะ เขาเซตงานพับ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 ปั่น เทแล้วก็ปั่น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  เราให้ปูนเซตตัว ไวนะฮะ ทีมช่างสามชุดไวถ้าชุดเดียวก็นาน แบ่งแยกกัน รับผิดชอบหน้าที่ สีดำๆก็ เพิ่งเทไปเมื่อกี้ ร่องปูนดำๆนะ ยังไม่แห้ง ปูนที่เทเมื่อวานก็แห้งสีขาว ถ้ามาพรุ่งนี้นะฮะที่ดำๆวันนี้ก็จะแห้งมันก็จะเทต่อจบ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 ไปได้เลย รถสามคันก็ไว ไว อ่าเรียกสวนไรนาชาวบ้านนะพี่น้องที่อยู่ข้างถนน ไปต่อ อ่าวันนี้อันนี้ ดำๆนะเพิ่งเทวันนี้เลยนะฮะ วันนี้โอ้รถปูน ช่างรอตั้งแต่เช้ารถปูนมาตอน เย็น นะ สามสี่โมงเย็นนะก็เลยปูนกว่าจะแห้ง ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะฮะตั้งแต่ ตั้งแต่รถมาพรุ่งนี้ก็เทได้หมด รถสองคันมาฝั่งหนึ่งฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็หน้าบ้านแอดมินอีกคันหนึ่ง ก็ ให้จะเสร็จพรุ่งนี้หรือเปล่าพี่น้อง <laughs> เสร็จ <laughs> แต่ยังไม่บริบูรณ์นะนู่นเหลือตรงท้ายคลอง เขายังไม่ทำไกลเพราะเขาต้องรื้อ แล้วก็ตรงใต้สะพานก็ยังไม่ทุบ แต่ถ้าเสร็จมันก็ดีฮะ มันก็ดู ดูสะอาดสะอ้านดูสะอาดสะอ้าน ดูสบายตามีฝนมาก็เออ ชะเอิงเอิงเอยเลยพี่น้อง ก็ไหลมามา ตอนเย็น เสียงนกรีติง เรียไร เริ่มร้องเสียงแสทักทายกัน อำลาการทำมาหากินตั้งแต่เช้านะฮะ นก บินหากินเหนื่อยก็ อันนี้ขนาดต้นไม้ที่โซนนี้เมื่อก่อนเยอะนะพี่น้อง เขาลื้อออกไป <laughs> แถบหนึ่งตรงนี้เมื่อก่อนเป็นป่านะ มันก็โล่งไปตามกาลเวลาพี่น้อง เจ้าของนาเขาก็พัฒนาเพื่อที่จะได้ ทำนาได้สะดวกนะครับถ้ามีต้นไม้อยู่ตรงท้องนาการ ไถ การไถนาการเกี่ยวก็ลำบาก ก็คงเหลือแต่ตรงคันนานะครับ ตรงคันนาเขาก็คง คงต้นไม้เอาไว้อย่างน้อยก็มีร่มเงาพี่น้อง มีร่มเงาคอยป้องกันนะ ไม่เสียหายอะไรนะครับ ขอให้มีน้ำมาข้าวก็งามอยู่แล้ว <laughs> แปลกพี่น้อง เต่าทอง ชาแนล เคยทำแต่รายการธรรมะ วันนี้ก็มาถ่ายทำ คลิปสารคดี ประวัติการทำคลองคลองชลประทาน บ้านน้องแขมเรานะพี่น้องบ้านน้องแขมเราก็จะเป็นประวัติศาสตร์ เมื่อผ่านไป ผ่านไป สามสี่ ปีเนี่ยพี่น้อง ความแปรเปลี่ยนหรือความเปลี่ยนแปลง จาก ร่องรอยการพัฒนาเนี่ยพี่น้องวันเวลาเปลี่ยนไป ความเจริญมันก็เข้ามาเยือนเป็นปกตินะครับ แต่อย่างน้อยก็ได้มีภาพเก่าหวนให้ ได้ล้ำลึกได้ดูนะพี่น้อง ไปต่อ กว่าจะถึงบ้านแอดมินนะพี่น้องห้าร้อยเมตร ห้าร้อยเมตร ได้อยู่ แต่ไปถึงสะพานห้าร้อยกว่า ไปไม่ถึง ประมาณ สี่ร้อยเมตรอ่ะ ประมาณห้าร้อยเมตรถ้าไปอีกประมาณร้อยเมตร ถึงสะพาน อันนี้ยังเหลืออยู่นะฮะ ที่เก็บไว้ร่องรอย รถไฟ รถไถนอสวยจัง <laughs> พี่น้อง รถสีแดง ปิกอัพสีแดงนะ ความชอบของคนเราไม่เหมือนกัน บางคนชอบรถสีน้ำเงิน บางคนชอบรถสีขาวน้ำทะเล บางคนชอบรถสีเหลือง อ่า บางคนชอบรถสีบรอนซ์เงิน อ่า บางคนก็ชอบรถสีขาว อ่า แล้วแต่สไตล์นะ สไตล์ ของใครของมันพี่น้องนะ รถแอดมินก็สีบรอนซ์ อ่า สีบรอนซ์ อ่า บรอนซ์เงินนะฮะ อ่า รถไฟไม่มานะ เงียบเลย อ่า มีรถไฟ อ่า ด่วน รถไฟดีเซลราง โคราชสุรินทร์ อ่า ไปเมื่อกี้ผ่านไปประมาณชั่วโมง อ่า ก็เริ่ม อ่า เริ่ม บ่ายคล้อยแล้วพี่น้อง อ่า ถ้าว่าไป อยู่ตรงนี้นะฮะ อ่า พระอาทิตย์ อ่า โผล่ โผล่เพลบ่ายคล้อยแล้วฮะ อ่า ตะวันจะตกดินแล้วพี่น้อง ให้ดูตรงมุม <laughs> อ่า ให้พี่น้องดูตรงมุม อ่า ว่า สีสัน อ่า พระอาทิตย์ยาม อ่า ยามแลง อ่า พระอาทิตย์ยามแลง อ่า เป็นยังไงพี่น้อง อ่า กำลังจะตกแล้วนะฮะ ฉันกำลังจะลาลับขอบฟ้า เข้าสู่ราตรีกาลนะ ราตรีกาลอันยาวนาน สิบสอง ชั่วโมง แล้วก็ อ่า ขึ้นมาใหม่ ก็เป็นวัฏฏะ อ่า เป็นวัฏจักรว่า <coughs> ถ้าเรามองไปพี่น้อง อ่า พระอาทิตย์ อ่า ขึ้นแล้วก็ตก แต่จริงๆอ่ะ เราเนี่ยแหละพระอาทิตย์อยู่นิ่งๆเหมือนเดิม เราเนี่ยหมุนรอบตัวเอง โลกของเราแผ่นดินเราน่ะหมุน แต่ด้วยอำนาจแรงดึงดูดของโลกนะ สามารถดึงดูดผู้คนดึงดูดสรรพสัตว์สรรพสิ่ง <coughs> ให้ตรึงไว้กับโลก เขาถึงเรียกว่าแรงดึงดูดของโลก อ่า ว่าจะไม่คุยพี่น้อง อ่า พูดมากก็เจ็บคออีกแล้ว พูดมากคอแห้ง เจ็บคอไอต่อ อ่า episode นี้ก็ขอ จบ อ่า คลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับ สวัสดีครับ